เรียนจบไปแล้วกี่วิชาคะวันนี้
ห้าวิชาทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้มีโอ้แก้อาการ
แก้อาการ สองวัน
แล้วก็นวดหน้าหนึ่ง
นวดหน้าตัวซานวดหน้าผัดสิวแล้วก็พาราฟินมือเท้า
ผิว พาราฟินมือเท้า
บินมาจากที่ไหนคะ
เนเธอร์แลนด์ค่ะ
เนเธอร์แลนด์บินมาห้าวันเรียนห้าวิชา
จบเลย
หลักสูตรระยะสั้น private ตัวต่อตัว
ค่ะตัวตัวตัวอาจารย์สอนดีมากเลยนะคะ
โอ้โห
เยี่ยมมากเลยแบบว่าใส่ใจเต็มที่จับมือสอนเลยค่ะ สุดยอดค่ะเหมือนนอนโรงแรมเลย
มาจากเอ่อมาจากต่างประเทศก็คือที่นี่มีห้องพักให้
ค่ะสาวไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์หรือที่ประเทศอื่นก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอยากจะเรียนนวดให้มาที่โรงเรียนนี้นะคะ อาจารย์ให้ความสนใจและให้ความรู้มากๆ ไม่มีกั๊กเลยค่ะ ขอให้ตั้งใจเรียนแค่นั้นพอ
อืม มีคอร์สออนไลน์ให้กลับไปทบทวนด้วยดูแล้ว
ค่ะ เนี่ยดูแล้วค่ะสอนละเอียดค่ะคือทุกอย่างคืออาจารย์เขาไม่มีกั๊กเต็มที่นะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจได้ทุกคน
อืม ใครอยู่เนเธอร์แลนด์ก็ติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็ใครที่สนใจที่จะเรียนหลักสูตรระยะสั้น แล้วก็ให้อาจารย์ดูแล private มีที่พัก มีอาหารกลางวันนะคะ แล้วเรียนจบแล้วก็กลับบินกลับได้เลย เหมือนอย่างที่กัลยานะคะบินมา
ค่ะ
ห้า วัน เช็คอินที่นี่ เช็คเอาท์ที่นี่แล้วขึ้นเครื่องเลย
ขึ้นเครื่อง
ลงเครื่องก็มาที่นี่
ใจสู้ ขอให้ใจสู้แค่นั้นพอ
<laughs> นักเรียนใจสู้อาจารย์สู้กลับนะ อาจารย์ก็ประกบดูแล
ค่ะ ห้องพักนี่คือเหมือนโรงแรมเลยค่ะเต็มที่
งาน ฟรีไหมห้องพัก
ฟรีค่ะ ไปจัดร้านใหม่นะคะ จะกลับมาเรียนเพิ่มขัดตัวแล้วก็นวดศีรษะแบบอินเดียตอนตอนนี้ต้องไปขยายร้านก่อนนะ
อืม ขยายร้านแล้วนะคะ ฝากบอกต่อด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ